ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment เสนอ
各位观众大家好ค่ะ ทักทายคุณผู้ชมนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้นะคะน้ำผึ้งก็ยังคงอยู่ที่ประเทศจีนนะคะ แล้วก็น้ำผึ้งก็อยู่ที่เมืองจางเจียเจี้ยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะพาคุณผู้ชมนะคะไปสัมผัสกับยอดเขาอวตารกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปชมในรายละเอียดต่างๆเนี่ยนะคะ น้ำผึ้งคิดว่านะคะ เดี๋ยวเรา เข้าไปด้านในแล้วไปรวมกับทางกรุ๊ปทัวร์กันก่อนเลยดีกว่านะคะ ว่าวันนี้เนี่ยเขาจะพาเราไปเที่ยวที่ไหนเป็นที่แรกค่ะ แมทช์กันมากเลยระหว่างธงกับเสื้อ โอเคเลยเนี่ย แต่แนวคันนี้ของเราค่ะ 15 นาทีนะคะกับการนั่งรถตอนนี้เราก็ถึงที่หมายนะคะที่เขาให้ รถนะคะแล้วก็คนลงตรงนี้ค่ะ ยังไม่รู้เลยไปตรงไหนเดี๋ยว ขอไปถามก่อนนะ <laughs> อีกลงพีดิก เราไปไหนคะเนี่ยเราจะไปไหนคะ
ไปภาคเขียนสี
ค่ะภาพเขียนสีมีชื่อจีนไหมคะ
มีครับ
ชื่อว่าอะไรคะ
十里画廊十里หมายถึงว่า十里
ค่ะ
ผ้าเถียง ว่าหลัง
ค่ะ
ก็ช่วงแค่ที่เหมือนผ้าว่ามีสีนี้ นะครับ
ค่ะแล้วเราจะต้องเดินขึ้นเขาหรือต้องไปยังไงคะต่อจากนี้
เราสบายมากเรานั่งรถไฟครับนั่งรถไฟรถราง
อ๋อจากตรงนี้ก็คือนั่งรถรางไป
ใช่ครับรถรางไปประมาณ10 นาทีครับ
เยี่ยม อันนี้ค่ะรถรางค่ะที่เราจะ นั่งขึ้นไปนะคะประมาณกี่นาทีนะคะ
10 นาทีครับ
10 นาที เพื่อไปชมภาพวาดเขียนสีแต่เป็นทิวทัศน์นะคะเขาเปรียบเทียบเอาอะค่ะว่า บริเวณที่เราจะไปเนี้ยมันเหมือนเป็นภาพเขียนแต่จริงๆแล้วมันคือทิวทัศน์ ที่มันสวยงามมากๆ
อุทยานจางเจียเจี้ยนะคะ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของมณฑลหูหนาน ซึ่งได้รับการแต่งตั้งเป็นอุทยานแห่งชาติแห่งแรกของสาธารณรัฐประชาชนจีน เมื่อปีค.ศ. 1982 และได้รับการประกาศให้เป็นมรดกโลกทางธรรมชาติในอีก 10 ปีต่อมาค่ะ อุทยานจางเจียเจี้ยประกอบด้วยสถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่ง อาทิเขาเทียนจือซานที่เราจะไปเที่ยวกันในวันนี้ก็อยู่ในเขตอุทยานจางเจียเจี้ยเช่นกันค่ะ
ตอนนี้ก็ ลงมาถ่ายรูปอะไรนะคะกับทัศนียภาพตรงนี้ได้ค่ะ
ภาพเขียน10ลี้แท้จริงแล้วไม่ได้เป็นภาพวาดของฝีมือมนุษย์คนใดในโลกนี้หรอกค่ะ แต่เป็นเพียงช่องเขาที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ บริเวณด้านล่างของเทียนจือซานนะคะ ที่ถูกบีบด้วยภูเขาและแท่งหินขนาดใหญ่ราว 200 แท่ง มีรูปร่างแปลกตาเรียงรายกันค่ะ งดงามราวกับภาพวาดของกวีเอกนั่นเอง และที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ ก็เป็นไฮไลท์ของภาพเขียน10ลี้ที่เรียกกันว่าหินสามดารุณีค่ะ ก็เพราะว่าหินสามแท่งที่เราเห็นถูกจินตนาการให้เป็นสามสาวพี่น้อง ว่ากันว่าที่อยู่หน้าสุดนั้นนะคะ ก็คือพี่สาวคนโต ซึ่งมีรูปร่างอ้วนท้วน และสะพายตะกร้าไว้ด้านหลัง ถัดมาเป็นพี่สาวคนรองที่สะพายลูกน้อยไว้ด้านหลัง และสุดท้ายนะคะ ก็เป็นน้องสาวคนเล็กที่กำลังตั้งท้องอยู่ ทั้ง3คนกำลังเดินมุ่งหน้าไปเก็บสมุนไพรในป่ากันค่ะ
ถ้าบางคนไหนไม่มีแบบ อะไรนะคะไม่มีกล้องมา หรืออยากจะได้ภาพสวยๆแบบนี้นะคะ ก็เนี่ยให้เขาถ่ายก็ได้นะ สามารถถ่ายรูปอย่างนี้ได้ค่ะ เราลงจากรถกันอีกรอบหนึ่งตอนนี้นะคะ เราจะไปชมลำธารเล็กๆนะคะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่ง ที่แบบเรียกว่าเราแวะ ไปเที่ยวชมหรือภาษาจีนเขาเรียกว่าจินเปียนซี แตงกวาค่ะ สดสด เมื่อกี้แอบถาม เขากินเปล่าๆอย่างนี้เหรอกินจิ้มเกลือ นี่ค่ะเขาเรียกว่า ลำธารแซ่ทองหรือจินเปียนซีนะคะก็เป็นจุดท่องเที่ยวเล็กๆจุดหนึ่งที่นะคะเห็นไหมคะนักท่องเที่ยวเขาก็มานั่งเล่นเพลิดเพลินสบายอารมณ์นะคะแล้วก็ถ่ายรูปบ้างนะคะบางคนก็มาแช่เท้าเดินลุยน้ำเพื่อสบายตัวมันอากาศเหมือนเรียกว่าเหมือนเมืองไทยคือมันร้อนๆนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะดอกไม้เนี่ยตลอดแนว จากจุดเมื่อกี้นะคะตอนนี้เราจะไปชมนะคะ จุดยอดสุดของที่นี่นะคะเรียกว่าเทียนจือซานหรืออะไรนะ เขาจักรพรรดิมานี่หน่อยสิคะน้องหวานแหมเป็นคนเขียนสคริปต์เขาเลยนะคะ
เขาจักรพรรดิค่ะ
เป็นไฮไลท์ของที่นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็เราจะต้องนั่ง cable car ขึ้นไปนะคะแล้วเราจะอยู่บนจุดนั้นถึง4 ชั่วโมงค่ะใช่ปะ
ใช่ค่ะเดินค่ะ
แต่คนเยอะมากไปปล่อยให้เขาไปก่อนเถอะเราอยู่ตรงเนี้ย
ไม่ได้ค่ะเราต้องตามกรุ๊ปเราค่ะ
อ๋อเหรออ๋อลืม ใกล้ความจริงเต็มทีแล้ว หรือคนรอนานมาก มันเป็นความจริงแล้วตอนนี้เราก็ เห็นกระเช้าแล้ว ตอนนี้ก็เข้ามาแล้วค่ะตอนนี้นะคะก็คือแบบ หลังจากที่เรานะ ยืนต่อคิวเป็นเวลาประมาณเกือบ3 ชั่วโมง
เฮ้ยเร็วมากเลยอ่ะ
ได้ เร็วไหมนะ ถึงแล้วค่ะ พอเราลงจาก cable car ปุ๊บนะคะเราก็ต้องมาขึ้นรถอีกทีนึงค่ะแล้วเราก็จะนั่งรถนี่นะคะประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะแล้วเราก็จะไปถึงจุดไฮไลท์ค่ะ เรากำลังจะเดินไปที่สะพานใต้ล่านะคะซึ่งเขาบอกว่าที่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นไฮไลท์แล้วก็ ถ้าเผื่อไม่ได้มาตรงจุดนี้เนี่ยถือว่ามาไม่ถึงแน่นอน <laughs> ฉะนั้นเนี่ยนะคะคนจะค่อนข้างพลุกพล่านมากๆเลย อันนี้นะคะก็จะเห็นเป็นเขาที่บอกนะคะบอกเขามันจะเป็นแท่ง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 นะเป็นจุดชมวิวที่สวยอีกจุดหนึ่งของที่นี่นะคะ แต่ที่ไฮไลท์ที่สุดนะก็คือสะพานใต้ล่าหรือเรียกว่าเทียนเซียเต้อี้เฉียวนะคะก็อยู่ด้านบน เดี๋ยวค่อยไปดูกันอันนี้ก็แบบจุดระหว่างทางก็แวะมาดูตรงนี้ก่อนเดี๋ยวถ่ายรูปนิดนึง
เทียนจือซานหรือเขาจักรพรรดิอยู่ในเขตเอียนเจียเจี้ยมีเนื้อที่ทั้งหมด 65 ตารางกิโลเมตรค่ะ ยอดเขาสูงสุดนะคะวัดได้ 1,250 เมตรจากระดับน้ำทะเล ลักษณะเด่นของที่นี่ก็คือจะมีแท่งหินสูงเสียดฟ้าเหมือนดาบหลายพันเล่มเต็มไปด้วยชะง่อนผาสูงชันและมีป่าหินรูปร่างต่างๆมากมายก่อให้เกิดเป็นทัศนียภาพที่ยากจะมีที่ใดเหมือนโดยเฉพาะเมื่อยามที่เมฆหมอกล่องลอยอยู่คู่กับภูเขาหินเราก็จะได้เห็นภาพที่สวยงามจริงๆค่ะ
ดูความสูงวะเนี่ยแบบน่ากลัว บางคนไม่ยอมมายืนตรงเนี้ยเขาบอกว่ามองแล้วมันดูมันแบบ ใจมันวูบไปอย่างเงี้ยก็บอกอย่างเงี้ยมันสูง ถ้าพูดภาษาสั้นๆคือมัน ค่อนข้างจะดู เสียวๆยังไงก็ไม่รู้ค่ะ ดูหวาดเสียว แต่กล้องหน้าหวาดเสียวไหมยืนตรงนี้ อ่ะพยักหน้าสิกล้อง <laughs>
สถานที่แห่งนี้นะคะ นักท่องเที่ยวอาจจะรู้จักกันในชื่อเขาอวตาร นั่นก็เพราะว่าบริเวณนี้เคยเป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์ฮอลลีวูดเรื่องดังก็คืออวตารนั่นเองค่ะ
สำหรับคู่รักค่ะที่เขามานะคะ แล้วก็จะมาคล้องกุญแจด้วยกันตรงนี้ คล้องเขาเรียกว่าคล้องความรักไว้ที่ตรงนี้ แล้วก็เอาลูกกุญแจนะโยนลงไป นี่ เหมือนที่เกาหลีเลย และนี่ก็คือไฮไลท์ของเราในวันนี้ค่ะ สะพานใต้หล้านะคะ หรือภาษาจีนที่เรียกว่าเทียนเซี่ยตี้อี้เฉียวค่ะ เป็นไงคะ เป็นสะพานหินธรรมชาติที่ใหญ่ที่สุดนะคะ แล้วก็เป็นสะพานหินที่เรียกว่าแห่งแรกของโลกค่ะ สวยไหมสวยไหม
สะพานใต้ฟ้าอันดับหนึ่งหรือเทียนเซี่ยตี้อี้เฉียว เป็นสะพานหินที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ มีความสวยงามและมีทัศนียภาพอันน่าประทับใจ จึงทำให้บริเวณนี้นะคะ เคยถูกใช้เป็นฉากในภาพยนตร์อยู่หลายครั้งหลายคราเลยล่ะค่ะ
เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องลงลิฟต์แก้วเนี้ยนะคะ ใช้เวลาในการลงเนี่ย1นาที58 วินาทีกับความสูง 326 เมตรค่ะ คนอยากเสียว คนอยากเสียว เสียวไหมเสียวไหมหันมานิดดิ นะ
ลิฟต์แก้วไปหลงตัวนี้นะคะ สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2545 ตั้งอยู่ริมหน้าผาในอุทยานจางเจียเจี้ยค่ะ เป็นลิฟต์โดยสารสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมเทือกเขาเทียนจือซาน ซึ่งลิฟต์ตัวนี้นะคะ เป็นลิฟต์แบบ outdoor และสามารถบรรทุกคนได้มากที่สุดในโลก มีความเร็วมากที่สุดในโลก มีความสูงมากที่สุดในโลก โอ้ ความสูงเนี่ยนะคะ เท่ากับตึกกี่ชั้นต่อกันล่ะเนี่ย
อันนี้เสียวกว่า เขาบอกอันนี้เสียวกว่าค่ะ ไม่เห็นวิว
ประทับใจกันไปตามๆกันนะคะสำหรับทัศนียภาพบนเทียนจือซาน สวยงามมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ น้ำผึ้งถือว่ากิจกรรมการมาชมเขาอวตารในวันนี้ลุล่วงไปด้วยดี ถึงแม้จะต้องฝ่าฝูงชนจำนวนมหาศาลก็ตาม แต่น้ำผึ้งก็ยังได้ภาพอันสวยงามมาฝากคุณผู้ชมจนได้ค่ะ สัปดาห์หน้าเรายังมีอีกหนึ่งขุนเขาของเมืองจางเจียเจี้ยที่รอให้เราไปสัมผัสอยู่นะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมติดตามชมรายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์กันนะคะสำหรับวันนี้น้ำผึ้งต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
โลกเป็นของเราเที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์